กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันนะครับ ช่วงประมาณสายๆจังน้อยครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ4โมงเช้ากว่าๆนะครับมาพบมาเจอกับแอดวิไล นะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ครับมาพบมาเจอกันในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลขแนวทางนะครับของแอดวิไลเองครับหลังจากเมื่อวานนี้ ปล่อยไปแล้วชุดล่างนะครับ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 นะครับปล่อยไปแล้วชุดล่างเมื่อวานนี้ และก็ที่สำคัญนะครับก็คือแอดวิไลนะครับเน้นย้ำให้พร้อมเลยครับเมื่อวานนี้นะครับปล่อยเป็นชุดเต็ม แต่ว่าเน้นย้ำโค้งสุดท้ายให้พร้อมเลยนะครับเมื่อวานนี้ได้ปล่อยไปแล้วนะครับสำหรับชุดล่างนะครับ มีทั้งเบิดนะครับ เก้าชุดนะครับแอดวิไลเน้นให้4ชุดเมื่อวานนี้นะครับถือว่าเน้นย้ำพร้อมเลยนะครับทั้งเลขวิ่ง ทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับชุดจับคู่ นะครับปล่อยไปแล้วนะครับ FC ชุดล่างนะครับ อามือนี้นะครับ หลังจากปล่อยชุดล่างไปแล้วก็คือจะหนี้บ่พ้นนั่นก็คือเป็นชุดบน นะครับทางแอดวิไลได้คำนวณเสร็จสิ้นแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ สำหรับชุดบนนะครับจะนำมาฝาก FC คุณพ่อคุณแม่กัน สำหรับชุดบนนะครับงวดนี้ 16 สิงหาคม จะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบ่งวดที่ผ่านมานะครับแนวทางถือว่าหลุดไปนะครับหลุดเขาก็ต้องยอมรับว่าหลุดนะครับ แอดวิไลบ่ขอยอมแพ้นะครับเรื่องตัวเลขแนวทางลุยกันต่อนะครับ FC ถ้าได้หลุดแล้วก็ต้องเข้าเดินต่อเนื่องแน่นอนนะครับเฮาบ่ต้องยอมแพ้ นะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยเดือนหนึ่งประกาศสองหนนะครับเฮาบ่ต้องไปเกรงกลัวมันกับแนวทางงวดนี้หลุดเฮาเอาใหม่นะครับ FC สูตรนี้บ่ดีทิมไป คิดค้นพัฒนาสูตรใหม่ขึ้นมาสู่มันนะครับกับตัวเลขแนวทางเงินรัฐบาลไทยหลายเยอะแยะนะครับเฮาหาวิธีเอาซอยกันนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ อ่ะเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับจากสำนักต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่ามาวันที่ 10 11 แล้วนะครับ FC ก็คือจะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายกันแน่แล้วนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ติดตามไปว่าสำนักใดแน่นะครับเพิ่นจะสรุปมานะครับมื้อนี้ แอดวิไลก็จะบอกข่าวดีคือกันชุดบนมื้อนี้ นะครับทางแอดวิไลจะปล่อยเป็นชุดเต็ม อยู่แต่ว่าจะสรุปให้เหมือนเดิมคือชุดล่างเมื่อวานนี้สรุปไปพร้อมเลยมื้อนี้ก็คือกัน นะครับเอา FC คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกาไว้ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดบนจะสรุปให้เหมือนชุดล่างกับเมื่อวานนี้ สรุปโค้งสุดท้ายพร้อมเลยนะครับเอาจากใดก็เตรียมสมุดปากกาเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียน ครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันครับเพียงว่าเป็นการเสียเวลาครับ ชุดบนอย่างเดียว ชุดล่างปล่อยไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ครับมาเบิ่งครับตัวเลขแนวทางนำกันเดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนนะครับตัวเลขแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่เตรียมสมุดปากกากันแล้วหรือยังน้อนะครับ มาเบิ่งนำกันนะครับ ครับมื้อนี้ เริ่มจากเลขวิ่งกันก่อน นะครับ เลขวิ่ง เป็นชุดบนนะครับ ชุดล่างปล่อยไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ วิ่งบน คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดี วิ่งบนงวดนี้นะครับ5กับ8 5กับ8นะครับ10บน ยืนลักให้คือเก่างวดนี้นะครับ FC 10บน10บนนะครับ มี5กับ8หน่วยบน หลักหน่วย แอดวิไลจะสรุปให้พร้อมคือกันนะครับแต่ว่าจะลงเป็นชุดเต็ม นะครับ แต่ว่าจะสรุปให้พร้อมนะครับงวดนี้ หมู่ว่านชุดล่างปล่อยไปแล้วสรุปให้แล้วนะครับหน่วยบนมี1มี2มี3มี7นะครับคุณพ่อคุณแม่นี่คือ วิ่ง5กับ8วิ่งบน10บน5กับ8หลักหน่วยครับ1 2 3 7 1 2 3 7นะครับ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลย เดี๋ยวแอดวิไลจะสุดจับคู่เขียนจับคู่ให้นะครับ เป็นชุดเต็ม มีทั้งเบิร์ดนะครับ มี9ชุดนะครับ9ชุด เดี๋ยวทางแอดวิไล จะลงเป็นชุดเต็มแล้วก็จะเน้นย้ำให้พร้อมนะครับคู่แรกครับเขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่51 52เขียนตามเลยเด้อครับ53 57 81 82 83 87 แล้วก็คู่สุดท้ายครับคือ 58 เอา เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันโทรกับก่อน
แนวทางนะครับ ของวิไลให้โชคครับงวดนี้16สิงหาคม งวดนี้บ่ว่าบนบ่ว่าล่างนะครับแอดวิไลจะขอปล่อยคลิปเดียวจบ ก็คือจะสรุปให้พร้อมทันทีนะครับจะสรุปให้เลยคุณพ่อคุณแม่ไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้ท่าน สำหรับชุดล่างนะครับทางแอดวิไลปล่อยไปแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งคลิปย้อนหลังใดนะครับเบิ่งคลิปย้อนหลังใดนะครับเอาวิ่งนะครับ วิ่ง5กับ8แอดวิไลขอเด่นไปที่5วงกลมไปที่5นะครับ หลักหน่วย วงกลมไป2ตัวครับก็คือ1กับ2คุณพ่อคุณแม่เพื่อบ่มักกับที่ตัวแอดวิไลเน้นนะครับคุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกได้ในชุดเต็ม มื้อนี้แอดวิไลจะขอเน้นให้แค่2คู่ นะครับ ย้ำว่าเป็นบน ครับคู่แรกนะครับแอดวิไลขอเน้นไปที่51มักนำบอนะครับ51 52ครับคู่ที่2สามารถเน้นย้ำเองได้นะครับสามารถตัดเอาได้นี่ครับเหตุผลที่แอดวิไลอยากลงชุดเต็มนะครับ ก็คือเพื่อให้ FC คุณพ่อคุณแม่มีตัวเลือกนะครับเพื่อว่าแอดวิไลเน้นบ่แม่นนะครับ เพราะว่าการเน้นตามสูตรนะครับสูตรมาแบบใดแอดวิไลก็เน้นไปตามสูตร เพื่อคุณพ่อคุณแม่มักตัวอื่นสามารถ เน้นย้ำเอาเองได้นะครับคู่สุดท้ายครับ บ่แน่บ่นอนเพื่อเลขวิ่งกอดข้อกันมานะครับ วงกลมไปคู่สุดท้ายคือ58ชัดเจน นะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะครับบ่ว่าบนบ่ว่าล่างนะครับ FC ล่างก็ปล่อยไปแล้วครับเมื่อวานนี้สรุปให้พร้อม แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับมื้อนี้ชุดบนนะครับ ทวนตัวเลขรอบหนึงเพื่อให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจชัดเจนวิ่ง5กับ8ครับเลขวิ่งเด่นไปที่5 8เป็นตัวร่อง หลัก10บนนะครับก็คือ5กับ8หน่วยนะครับ1 2 3 7 1 2 3 7แอดวิไลคอเน้นที่1กับ2นะครับหลักหน่วย นะครับ หลักการแนวทางครับมี51 52 53 57 81 82 83 87 แล้วก็ 58 แอดวิไลวงกลมเน้นๆให้แค่ 3 คู่ เพื่อคุณพ่อคุณแม่บ่มักบ่ชอบ ตามที่แอดวิไลเน้นย้ำให้ก็สามารถจัดคู่อื่นได้นะครับ เน้นให้ครับ ก็คือ 51 52 58 ชัดเจนนะครับ ตัวเลขแนวทางมื้อนี้เป็นชุดบนอย่างเดียว ชุดล่างปล่อยไปแล้วนะครับ ติดตามได้นะครับ เบิ่งคลิปย้อนหลังได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ให้กำลังแรงใจทางแอดวิไลนะครับ บ่ยอมแพ้เรื่องตัวเลขแนวทางถึงว่าจะหลุด งวดใดหลุดเฮาก็บ่ยอมท้อถอยมันนะครับ คำนวณใหม่ จัดใหม่ งวดนี้ 16 สิงหาคม แอดวิไลคิดว่างวดนี้แนวทางจะแตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ ทั้งสองชุดแน่นอน สุดท้ายนี้จากลา FC คุณพ่อคุณแม่กันไป ไว้เจอกันคลิปหน้า โชคๆ มันๆ ร่ำรวย เฮงๆ สู่คู่สู่คน สวัสดีครับ